นะครับผม
เรียกให้กลับคืน
ครับผมขอบพระคุณครับร่วมบุญกันได้นะครับทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับได้พระอุณเสนะเป็นพระผงสุพรรณนะครับเป็นพระเนื้อดินสุพรรณ
ใจเรียก
นะครับเป็นพระกุทำเสือนะครับรบกวนเขียนชื่อนามสกุลวันเกิดชื่อนามสกุลวันเกิดเขียนคำอธิษฐานนะครับขอข้อหนึ่งดีๆเด็ดๆเลยนะครับ
อินศิลา ท่านมา
เวลาลงไปหล่อองค์เป็นองค์ปู่นะครับคำอธิษฐานจะได้สำเร็จผลง่ายๆนะครับ
ใจ ล้น ดันดน มากราบขอพรจุดธูปเก้าดอกพร้อมกุหลาบบูชาตั้งใจ เวสะอุสะท่องไว้ท่านโปรดดลให้ห่างไกลความจน แล้วเขียนคำขอลงในผ้าแดงให้ลูกจงพ้น ให้ความโชคดีมาเยือนคนวันท่านทองล้นหลุดพ้นข้ามไป ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูหนึ่งเดียวที่มี อยู่ที่เมืองชลบุรี วัดเขาช่องลมที่เดียวของ
ร่วมบุญได้นะครับเททองหล่อด้วยกันได้นะลูกนะเชิญได้เลยครับ
ไทย วอนท่านทองล้น บันดลให้สมดังใจ หากสำเร็จสมดังตั้งไว้ จะจุดถวายประทัดแก้บน
ขอให้สำเร็จนะครับในสิ่งที่อยากได้อยากมีนะครับขอให้มีโชคมีลาภกลับไปนะครับ ก็ยินดีนะครับสำหรับทุกท่านทุกคนยินดีต้อนรับเลยแม่ขอพรจากหน้าปู่เวทได้จ้ะแม่อยากได้ใช่ครับผม ใช่ครับแม่อยากได้อะไรแล้วแม่ มาวางใส่นี่นะนะครับขอพรเสร็จแล้วแม่มาใส่นี่ไว้ ครับผมใช่ครับ
ธูปเก้าดอกพร้อมกุหลาบ
ครับผมขอบพระคุณครับก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับทุกท่านทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับมาร่วมบุญเททองหล่อด้วยกันได้นะครับ
ไกลความ
นะครับก็ขอให้สำเร็จนะครับ